วัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Kaiden_obake เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เชิญรับฟังได้เลยครับ และก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพูดถึงตำนาน Hippogriff เป็นสัตว์ครึ่งกริฟฟินครึ่งม้า หัวปีกขาหน้า และเล็บเหมือนเหยี่ยว ลำตัวและขาหลังเหมือนม้า ความสามารถของ Hippogriff คือบินระยะทางไกลระดับสูงๆได้ ซึ่งมีลักษณะผสมระหว่างสุนัขหรือสิงโตและนกตัวใหญ่ โดยธรรมชาติกริฟฟินและม้าเป็นศัตรูกัน Hippogriff ซึ่งเป็นลูกผสมระหว่างสัตว์ทั้งสองจึงมีสัญลักษณ์ของการทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ มีสำนวนเกี่ยวกับ Hippogriff ว่า ข้ามหลังกริฟฟอนด้วยม้า ซึ่งหมายถึงว่าภารกิจที่ไม่น่าเป็นไปได้ Hippogriff เป็นสัตว์วิเศษตัวหนึ่งที่หลายคนเริ่มรู้จักจากนิยายแฮร์รี่พอตเตอร์ตอนนักโทษแห่งอัซคาบัน ซึ่งมันได้รับบทบาทเจ้าบักกี้ที่แสนน่ารักของแฮกริดนั่นเอง จากภาพบนหน้าปกของหนังสือและภาพเคลื่อนไหวในจอภาพยนตร์ทำให้เราทราบคร่าวๆว่า Hippogriff เป็นสัตว์ที่มีลักษณะตัวเป็นม้ามีหัวเป็นนกอินทรี โดย Hippogriff เป็นสัตว์ในตระกูลเดียวกับกริฟฟอนหรือกริฟฟอน ถิ่นอาศัยที่อยู่ของมันอยู่แถบคาบสมุทรบริเวณเทือกเขาฟิเฟียน ซึ่งเจ้า Hippogriff เป็นสัตว์ลูกครึ่งระหว่างกริฟฟอนตัวผู้กับม้าตัวเมีย ดังนั้น Hippogriff จึงมีหัวและปีกและขาหน้าเป็นกริฟฟอนแต่ส่วนท้ายเป็นม้า ก็สำหรับวันนี้นะครับ ตำนาน Hippogriff ก็ได้จบลงไปแล้ว ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ EP หน้านะครับ ขอบคุณครับ